Hi ทุกคนกลับมาพบกับแม่หยกจาก Channel Charcoal Tofu อีกแล้วนะ วันนี้เราอ่ะมีตัวหนึ่งที่เราอยากมาแนะนำมากๆ ก็คือเป็นน้ำหัวปลีของทางแบรนด์ Milk Plus and More ซึ่งตัวนี้หลายๆคนอาจจะรู้แหละ เพราะว่าแบบคือแม่หยกอ่ะกินเยอะมาก แล้วก็คือเล่าให้ฟังหลายๆคลิปเนาะว่าเอ้ยชอบตัวนี้ ตัวเนี้ยความดีของเขาเนี่ยคือของเขาอ่ะจะเป็นแบบหวานธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เติมน้ำตาล เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานเรื่องน้ำตาลเกินเนี่ยก็สามารถทานได้ แล้วเขาก็ยังได้รับสัญลักษณ์ฮาลาลอีกด้วย ตัวเนี้ยก็คือว่าคนที่เป็นมุสลิมอิสลามอ่ะก็คือสามารถทานได้เหมือนกัน ตัวเนี้ยดีมาก อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากเล่าให้ฟังเนี่ยคือเราอ่ะเคยมีโอกาสได้ไปคุยกับเจ้าของแบรนด์ของเขา เขาบอกว่าน้ำหัวปลีของเขาเนี่ยสามารถเพิ่มน้ำนมได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเขาเนี่ยทำวิจัยกับทางมหาลัยมหิดลมาเนาะ การทำวิจัยของเขาเนี่ยคือเขาอ่ะจะใช้วิธีการแบบไม่ติดฉลากไม่ติดอะไรเลย เอาน้ำหัวปลีใส่ขวดใสๆเนี่ยไปให้คุณแม่ๆที่แบบกำลังให้นมอ่ะลองทานดู พอทานเสร็จอ่ะน้ำนมมันเพิ่มขึ้นจริง ตัวเนี้ยก็คือว่าเขาทำแบบเป็น blind test มันจะช่วยในการที่แบบว่าทำให้คุณแม่เนี่ยไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์ว่าเอ้ยเพราะว่าแบรนด์นี้ทำให้เราอ่ะมีน้ำนมเพิ่มขึ้นหรืออะไร คือมันเพิ่มขึ้นจริง เขาก็เลยกล้าการันตีว่าเขาอ่ะสามารถช่วยให้เพิ่มน้ำนมได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็คือดีมาก ซึ่งวันนี้เรารู้สึกว่าถ้าเรามาแนะนำรสชาติแบบธรรมดาเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยแบบน่าตื่นเต้นหรือน่าสนใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะให้คุณพ่อมาชิมกันดีกว่า ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วอ่ะคือคุณพ่อเคยชิมสี่รสนี้ไปแล้ว แต่ยังไม่เคยชิมรสนี้ เพราะว่ารสเนี้ยเป็นรสชาติใหม่ล่าสุด เป็นรสชาติเสาวรส เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณพ่อจะ react เป็นยังไงบ้าง ถ้าแบบเอ้ยได้ชิมน้ำทั้งหมดห้ารสเนี่ย แล้วพบว่าอีกรสหนึ่งอ่ะคือรสที่เขาไม่เคยกินมาก่อน ไปเดี๋ยวไปดูกัน เธอ มาชิมน้ำหัวปีให้หน่อยสิ
ตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เร็วๆไปเร็วๆ ใช่ตอน
<laughs> สดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ เบิกตัวคุณพ่อมาแล้ว พร้อมกับติ้ง ถามจริงๆ ได้แอบดูไหมว่ามีรสชาติอะไรบ้าง ยังไม่รู้
เห็นแพคเกจจิ้งใหม่ไง
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าแต่ละรสชาติเนี่ย คุณพ่อจะจำได้ไหมว่ารสชาติอะไรบ้าง
อืม
ไปเริ่ม
เอาจริงๆนะ
ลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้วว่ามีอะไรบ้างต้องปิดตา
ต้องปิดตาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่
อืม
challenge นี่อันนี้รสชาติแรกทุกคน
อืมน่าสนุกว่ะ
เวลาก่อนกินอ่ะเขย่าก่อนนะ เพราะว่าแบบเขาอ่ะจะมีตะกอนอยู่ใต้ขวดใช่ไหม มันก็จะทำให้แบบว่าตะกอนอ่ะเข้ารวมกับเนื้อน้ำไปนั่นเอง
อืมเขย่านะ
มา อ่ะ
โอ้ชัด
อ่ะ
ขิงอันเนี้ยชัดมาก
ใช่อันเนี้ยรสชาติขิงง่ายมากเพราะว่ารสชาติอันเนี้ยจะเป็นรสชาติที่เผ็ดร้อน
อืม ใช่มันติดเผ็ดนิดนึงมันอันนี้จำได้อยู่แล้ว
ใช่ ก็อย่างที่รู้แหละสรรพคุณของขิงเนี่ย เขาจะช่วยทั้งแบบบำรุงครรภ์บำรุงน้ำนม เพิ่มน้ำนมเนาะ แล้วก็ยังช่วยในการแบบแก้ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนั่นเอง ก็สำหรับตัวนี้ตัวแรกที่คุณพ่อชิมไปเนาะ
อ่ะ
กินง่ายไหม
กินง่ายอยู่แล้วอ่ะ
มา มาถึงรสชาติที่สอง
อืม
ชาตินี้ทุกคน นี่
อะไรอ่ะ
ไม่บอก ยังจำได้ไหมรสชาติแต่ละรสชาติที่แบบตั้งแต่ตอนนั้นที่ชิมอ่ะ
มันนานมากแล้วนะน่าจะเป็นปีแล้วนะ
อืมถ้าใครที่ยังไม่เคยดูให้ไปดูตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้ <laughs> ตรงไหนก็ได้
<laughs>
มารสชาติที่สอง
อืม มะขาม ใช่เหรอ ไม่ได้ชิมเลยพูดเล่นๆใช่เหรอ
ทำหน้าไงดีอะทุกคน
โอเคไม่ต้องพูดแล้วมะขามจริงเราจำได้ว่าเขามีรสรสชาติมะขาม
อืม
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยก็คือจะมีรสชาติเป็นยังไงบ้าง
อันนี้อร่อยนะ อันเนี้ยทานง่ายมากก็คือเป็นเปรี้ยวหวานเลยอารมณ์เหมือนแบบน้ำผึ้งมะนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
อืม
คือตัวเนี้ยยืนหนึ่งมากเพราะว่าตัวนี้จะเป็นรสชาติที่เรากินเยอะที่สุดของ
อร่อยอร่อย
Milk Plus and More คุณพ่อก็เลยจำได้เพราะว่าแอบชิมบ่อย
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยประโยชน์ของเขาอ่ะคือนอกจากแบบเพิ่มน้ำนมบำรุงครรภ์แล้วเนี่ยเขาก็ยังแบบช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยอย่างที่รู้แหละมะขามเนี่ยจี๊ดจ๊าดมาก
<laughs> อ่าฮะ อร่อย
ตัวนี้ดี
อันนี้ดีจริงชอบชอบ
อืมมาตัวที่สามปิดตา
โอเค ไม่กล้าทายแล้วเดี๋ยวตรงอีก
ตัวที่สามจะเป็นตัวนี้ทุกคน ก็ตัวเนี้ย คิดว่าคุณพ่อน่าจะถ่ายไม่ถูก
ทำไมอ่ะ
ฮะ ก็ไม่รู้สิ
มีอันไหนบ้างที่เราจะทายไม่ถูก เรากินของมัมมี่มาหมดทุกทุกขวดแล้ว
อืม
อินทผลัม ใช่ปะ
ใช่ โอ้ไม่สนุกเลยอ่ะ
เอออันนี้ได้รู้ก็มันหอมอะคือรสเราบอกก่อนว่ารสชาติเขาอะคือกลิ่นเขาอะมันชัดอยู่แล้วมันไม่ใช่แค่ว่ามาความหวานก็หวานเฉยๆมันมีกลิ่นทุกทุกตัวเนาะ
ตัวนี้จะเป็นน้ำหัวปลีสูตรดั้งเดิมเขาจะผสมอินทผลัมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอออันเนี้ยก็อร่อยชิมง่ายกินง่าย
อร่อยกินง่าย อันนี้มิวนิกยังกินได้เลย
มาตัวต่อไปตัวที่สี่ที่คุณพ่อจะชิมกัน ตัวนี้เป็นรสชาตินี้นะทุกคนมาเริ่ม ก็ไม่ต้องเดาแล้วป้าก็คือรสชาติที่สี่ก็คือรสชาติสุดท้ายแล้วป้า
เอาจำไม่ได้อันนี้พูดจริงๆพูดจริง
อ่ะ ฮะ
ๆอ๋อไปให้หน่อยได้ไหม
เป็นเป็นแบบสมุนไพร ใส่ในน้ำแข็งใส
อะไรอ่ะอันนี้นึกไม่ออกอ่ะ
พุทราจีน
อ๋อโอเคอันนี้พุทราจีนใช่ไหมอืม
อืม
อืมไม่ค่อยคุ้นอันนี้ไม่ค่อยได้ชิม
อันเนี้ยก็คือมันจะเป็นกลิ่นแบบพุทราจีนชัดมากสำหรับเราแต่คุณพ่อเขาไม่ค่อยกินพุทราจีนไง
อ่า เออจำไม่ได้
ซึ่งพุทราจีนเนี่ยสิ่งที่เขาดีคือเขาอาจจะช่วยเป็นแบบเหมือนช่วยบำรุงเลือดแบบเวลาที่เป็นประจำเดือนใช่ปะเราอ่ะก็จะกินเป็นแบบน้ำพุทราจีนอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ประจำเดือนอ่ะค่อนข้างไหลเวียนได้ดีเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยแบบบำรุงเลือดบำรุงครรภ์แหละก็ถือว่าตัวเนี้ยก็คือดีมากมา คุณพ่อชิมไปครบสี่รสแล้วเดี๋ยวใช้ชิมอีกขวดหนึ่งที่เป็นรสชาติซ้ำให้คุณพ่อเดาว่าอันเนี้ยรสชาติอะไรทุกคน
อืม เออ เอาก็ต้องรู้เปล่าวะ
มันคือรสชาตินี้ทุกคน
อืม
เขย่า
เกมอะไรของมามีเนี่ย
ก็
ก็ต้องจำได้ดิเพิ่งกินเมื่อกี้ไง
ก็อยากให้ชิมไงว่ารสชาติเนี้ยคือเป็นรสชาติอะไรแบบ
อ่ะ
คือแบบชิมไปแล้วสี่รสใช่ไหมมันก็แบบ
อ่าอ่ามามา
challenge ว่า เอ้ยยังจำได้ไหมอะไร
พุทราจีน
ยังยังไม่ได้หยิบให้กินเลย
ยูฉีกใหม่อ่ะ
ฉีกใหม่
เสียงยูฉีกใหม่
ฉีกใหม่ใช่
อ้าวแล้วยูฉีกใหม่
จะได้ challenge
ไม่อ่ะมันไม่ใช่รสเมื่อกี้นี้เลยอ่ะ มัน <laughs> แกล้งอะไรเนี่ยเปิดตาได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
ฮะ
อันนี้ต้องชิมก่อนว่าให้เดาว่ารสชาติอะไร รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
มันเปรี้ยวชัดเลยอ่ะ
เราจะบอกว่ารสเนี้ยคือรสที่ไม่เคยชิมมาก่อน รสเนี้ยเป็นรสชาติใหม่ล่าสุดของปี
อ่า
สองพันยี่สิบเอ็ด
เหรอ
ไม่เคยรู้ใช่ไหมเพราะว่าไม่เคยชิมตัวเนี้ยเขาเพิ่งออกมาล่าสุดเลยทุกคนเนี่ย
อืม ไม่อ่ะ มันมีกลิ่น
อย่างที่เราให้ดูอ่ะ ใบให้นิดนึง
อืม
ตัวเนี้ยเป็นผลไม้
ผลไม้มันเปรี้ยวมากเลยอ่ะ
ใช่ ที่มีวิตามินซีสูงมาก
มะขามเขาก็ทำไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่มะขาม
แต่มันมีกลิ่นเบาๆนะแต่ยังไม่แน่ใจส้ม ส้มโอส้มจี๊ดอ่ะส้มจี๊ดก็ได้
ไม่ใช่
มันเปรี้ยวอ่ะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ให้เดาอีกทีนึง
ยอมได้ไหมอ่ะอันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะ
จ่ายตังค์มาก่อน
มะกรูดมะนาว
จ่ายตังค์มาก่อน
<laughs> ยอมยอมขอดูได้ไหม
<laughs> ได้
ทำไมนี้ไม่เคยเห็นนะ อ๋อ เสาวรสเออจะว่าอยู่ว่ากลิ่นมันคล้ายๆอะไรบางอย่างแต่เรานึกไม่ออกไงมันเปรี้ยวกว่าอันอื่นเลยอ่ะ
อืม ซึ่งรสชาติเนี่ยเราอ่ะแอบไปชิมมาแล้วทุกคนเราอ่ะชอบมาก กลายเป็นว่าอ้าวขึ้นแท่นยืนหนึ่งแทนน้องมะขามไปเลยจ้ะตัวเนี้ยดีมากๆ อยากให้ทุกคนลอง
อืม
แล้วตัวเนี้ยความดีของเขาเนี่ยคือเขาอ่ะวิตามินซีสูงมาก เพราะด้วยความเป็นเสาวรสเนาะมันก็จะช่วยแบบหลายๆเรื่องเรื่องระบบขับถ่ายเขาก็ช่วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาช่วยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องกรดไหลย้อน
อืม
เออก็
อ๋อนี่คือสาเหตุที่อยู่เอาไอมาชิมใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าอยาก challenge คุณพ่อว่าไม่ใช่หรอก
<laughs>
เอาจริงๆ เพราะว่าอยากแกล้งคุณพ่อว่าคุณพ่อจะรู้ไหมถ้าแบบว่ามีอีกรสชาติหนึ่งเพิ่มมาที่แบบไม่เคยชิมมาก่อน
ว่าแล้วทำไมแปลกๆอร่อยอร่อยอร่อยแปลกดีแบบเป็นรสชาติที่แบบไม่เหมือนกันเลยอะคือเขาเก่งนะเขาทำทุกตัวนะไม่มีไม่มีความเหมือนกันเลยอ่ะอืม
แล้วเป็นไงดีไหมตัวเนี้ย อืม แล้วก็ทุกคนอ่ะอาจจะคุ้นเคยกับ Milk Plus and More ที่เป็น packaging เก่าเนาะ เราก็อยากโชว์ว่าเนี่ย packaging ของเขาอ่ะเพิ่งเปลี่ยนใหม่ล่าสุดของปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครซื้อแล้วแบบเป็นลายเนี่ยก็อย่าตกใจเออเนี่ยน่ารักปุ๊กปิ๊กก็คือกลายเป็นว่าคุณแม่เนี่ยก็จะซื้อเพราะ packaging แต่ความดีของเขาคือซื้อ packaging แล้วได้ประโยชน์ที่ดีอัดแน่นมาในขวดด้วย เพราะฉะนั้นน่ะใครที่อยากสนใจสั่งซื้อ Milk Plus and More ซื้อได้ที่ไหน
ที่เมื่อกี้ชี้ทางเดียวกันไหม
ไม่
<laughs> ชี้ได้ที่นี้เลย
ตามนี้เลยทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบให้เราเนี่ยทำ challenge กับคุณพ่อแบบเนี้ย ก็คอมเมนต์มาหน่อยว่าอยากดู challenge อะไรอีก เดี๋ยวเราอาจจะไปหามาทำให้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย